สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
มวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่ผิงนะฮะที่คราวที่เราได้เจอกันในคลิปของออสการ์นะครับออสการ์ moment ของเราว่าแบบคุยกันเรื่องหนังทีนี้ก็เลยแบบว่าพี่ผิงมีความติดใจอยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหนังอีกอะไรอีกนะฮะวันนี้เราก็เลยชวนมาเล่าอีกหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของ Logan นี้เอ็มได้ดูไปเมื่อวานนี้แล้วก็ทีนี้ก็เลยแบบว่าอยากมีเรื่องมาชวนพูดคุยกันโดยเฉพาะเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะเข้าใจไทม์ไลน์ทั้งหมดของ X-Men ทั้งหมดนะฮะคือที่จริงแล้วมันอาจจะมีคนอธิบายไว้บ้างแต่ว่าเราก็จะลองเอามาอธิบายในรูปแบบของเรานะฮะโดยการขีดเขียนต่างๆซึ่งพี่ผิงแบบว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีมากๆทุกคนดู <laughs> นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกคนนี่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์จริงจังมากนะฮะนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เนาะโอเคอ่ะ
โอเค อ่ะ ก็เราจะเริ่มด้วยกัน คือเรารู้สึกว่า X-Men มันสนุก เพราะว่าไทม์ไลน์มันเยอะมาก
อืม
เรื่องมันเกิดขึ้นเยอะมาก
ใช
แล้วก็ซีรีส์ของ
่
X-Men ทั้งหมดเนี่ยทำมาทั้งหมดแล้ว 17 ปี
โอ
มีทั้งหมด
้
10 ภาคด้วยกัน หลายคนอาจจะคิดว่ามันมี
อืม
9 ไม่ใช่หรอ แต่เขานับ Deadpool
เข้าไปด้วยอืม
รวมไปด้วยใช่ ถ้าใครได้ดู Deadpool เนาะ Deadpool ก็ถือว่าเป็น
อืม
mutant คนหนึ่ง เดี๋ยวนะก่อนเริ่ม
อืม
เราต้องให้เครดิต
อ่า
คลิปฝรั่งคนหนึ่งก่อนไม่ได้เพราะว่าเราไปเอาไอเดียเขามานะคะก็คือเขาเล่าไทม์ไลน์
นะครับ อ่า
X-Men ไว้อย่างละเอียดมาก มีไวท์บอร์ดชัดเจนแล้วก็เป็นศาสตราจารย์สอนในมหาลัย
นะ
แล้วใช่ไหมยิ่งกว่าเราอีก
นะครับ
นี่เราไปโน้ตเขามาอีกทีหนึ่งก็ไปสรุปเขาแล้วเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ด้วยความที่เราเป็นสาวก X-Men อยู่เป็นทุนเดิม ก็เลยอยากมาเล่าให้แฟนๆชาวไทย ฟังกันเนาะว่าไทม์ไลน์ X-Men มันมายังไง
อืม นะครับ นะครับผม
อ่ะโอเคเราก็จะเริ่มเลย
โอเคอ่ะไปเดี๋ยวคลิปนี้จะนั่งตรงนี้หน่อยนะแล้วก็มีเสียงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าไม่มีตัวเป็น
จะไม่มีตัว
X พลังพิเศษของเอ็มวันนี้คือหายตัวได้
<laughs> หายตัวได้ไปอีกมีมาแต่เสียง
เป็น mutant นี่คน หนังเรื่องนี้มันเริ่มในปี 2000 ซึ่งอันนี้ก็เป็น X-Men ภาคแรกใช่ไหมนี่ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่แบบ Wolverine ปรากฏตัวมา
อืม
ไทม์ไลน์ของ Wolverine ก็จะเป็นอย่างนี้ปรากฏตัวมาครั้งแรกในปี 2000 ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Wolverine ยังเป็นแบบ Cage Fighter อยู่เลย Cage Fighter คือคนที่แบบสู้ในกรงถ้าใครจำซีนได้เนาะ
อ่า ซึ่งที่จริงมันจะมีหลายครั้งมากเลยเนาะที่มีการเปิดตัวการแบบเป็นการเป็นนักสู้ในกรงของ X-Men รุ่นต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ใช่ ใช่ นี่แบบ X-Men ก็แบบสู้ในกรงนี้แล้วก็คือตอนนั้นนะเขาก็มาเจอกับ
อืม
Professor Charles Xavier หรือ Professor X ของเรา
อื ม อืม
แต่ว่าเราตอนท้ายภาคเนี้ย Wolverine น่ะก็ถูกส่งไปที่ Alkali Lake ซึ่งเป็นฐานทัพทางทหาร เพื่อที่
อ่า
Professor X ก็บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเป็นใครต้องไปที่นู่น
อืม
ซึ่งจริงในภาคนี้เกิดอะไรมากมายเลยถ้าเกิดใครจำได้ flashback ไปตั้งแต่ปี 2017 ปีที่แล้วภาคนี้แบบ Wolverine ก็จะเจอ Rogue เจอ Jean Grey ไปหาตัวตนตัวเองที่
อืม
Alkali Lake ซึ่งพอเสร็จปุ๊บเขาทำภาคต่อใช่ไหม X-Men 2 X-Men 2 เนี่ยมันทำในปี 2003 แต่ว่าจริงๆแล้วอะเรื่องมันต่อเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ย X-Men ภาค2เนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นทันทีเพราะว่ามันเปิดเรื่องปุ๊บเนี่ย Wolverine ก็อยู่ที่อัลคาไลเลกแล้ว
อืม
คือไปหาข้อมูลไปที่ฐานทัพอันนั้นเนี่ยแล้วก็แต่ว่าไม่ได้อะไรไม่เจอข้อมูลอะไรกลับมาแต่ว่าในเรื่องเนี่ยอยู่ดีก็จะเจอว่าเขาว่า
อืม
Wolverine เนี่ยต้องไปช่วย Professor X หรือไปช่วยชาลเนี่ยจาก William Stryker ถ้าใครที่เป็นแฟน
อืม
X-Men จนถึงปัจจุบันนี้ก็น่าจะรู้ว่า William Stryker เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ Wolverine เนี่ยมีไอเหล็กที่ชื่อ Adamantium ในร่างกายซึ่ง
อ่าในร่างกาย
M ใช้คำภาษาไทยว่า
เออเล็บเหล็กกล้า
เล็บเหล็กกล้านะคะ
<laughs> เล็บเหล็กกล้า
ซึ่งเราจะเรียกตาม M นะคะเล็บเหล็กกล้า Adamantium อันนี้อยู่ในร่างกายแล้วก็พอตอนจบเนี่ย
อ่า
จีนเกรย์ที่เป็นคนที่แบบ Wolverine แอบหลงรักเนี่ยก็ ต้องเสียสละตัวเองเพื่อที่จะช่วย X-Men ทั้งหมดไว้แล้วจีนเกรย์ก็ตายไป
สลายร่างไป
นะสลายร่างไปคำนั้นเหมาะกว่า
ซึ่งนี้เป็นภาพที่หลายคนก็จะจำได้ว่าแบบนางก็สลายร่างไปเป็นแดงๆแล้วก็ฟุ้งหายไปเลย
แล้วก็มาสู่ภาค3ของเราซึ่งเกิดขึ้นในปี 2006 ก็เป็นตอนแรกเขาจะสร้างเป็นแบบไตรภาคใช่ไหมคะก็มัน X-Men The Last Stand ไปไปมาๆก็มี10ภาคเข้าไปเก๋ๆหนังทำเงินเนาะใครจะหยุดสร้าง
อืม <laughs>
เป็น X-Men The Last Stand ซึ่งเนี่ยสร้างในปี 2006 แล้วใน
อ่า
X-Men Last Stand เนี่ยก็คือจีนเกรย์เนี่ยกลับมาเพราะว่าพลังพิเศษของจีนเกรย์คือเป็นนกฟีนิกซ์ใช่ไหมซึ่งนกฟีนิกซ์มันทำไมคะมันต้อง
อืม อ่า สามารถเกิดใหม่ได้ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ
จบสิ้น
อ่าจบจากสิ้นจบสิ้น
ซึ่งจีนเกรย์ได้หนึ่งรอบนะคะ
เออ
ซึ่งพอจีนเกรย์เกิดใหม่เนี่ยมันไปปลดปล่อยพลังแบบด้านมืด dark side ของจีนเกรย์ออกมาซึ่งจีนเกรย์ก็เลยมาฆ่าคนรักของตัวเองมาฆ่าไซคลอปแล้วก็แบบทำชาวแบบ
อ่า อืม
Professor X แบบร่างแหลกสลายไปเลยแต่ว่าตัว
อืม
Wolverine อ่ะมีพลังในการที่จะสามารถรักษาตัวเองได้ใช่ไหมก็เลยรอดพ้นตรงนี้จากจีนเกรย์ออกมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องฆ่าจีนเกรย์ไป
อืมฟื้นฟู อืม
ก็คือซึ่งถ้าใครจำฉากตอนจบได้ก็จะเป็นแบบสุดแสนซึ้งคือจีนเกรย์แบบเรียกสติตัวเองไปได้ประมาณ
อืม
2-3 วิอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วก็บอกให้แบบให้วูล์ฟเวอรีนฆ่าตัวเองซะวูล์ฟเวอรีนก็เลยเอา
อ่าอ่าเด็กกล้าก็แบบเจาะเข้าไปฟรึบ
เล็บเหล็กกล้าของเอ็มเจาะเข้าไปฟึบแล้วก็จีนเกรย์ก็สลายไป
อ่า
นะคะเนาะอ่ะพอเสร็จนี่ปุ๊บเป็นคนสร้างเนี่ยเขาก็3ภาคแล้วใช่ไหมเขาก็สร้าง X-Men Origins Wolverine ขึ้นมาเพราะว่า Wolverine เนี่ยเป็นตัวละครที่ดังที่หนึ่งในตัวละครที่ดังที่สุดในซีรีส์
อืม
X-Men
อืมอืมอืม
ก็เลยสร้างอันเนี้ยที่เขาเรียกว่า Spin Off
อ่า
ซึ่งใน X-Men Origins เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้ว Wolverine เนี่ยมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ในปี 1845 ย้อนไปอีก
หนึ่งแปดสี่ห้า
100 ปีเข้าไปจ้าบวกไป100 กว่าปี
โห
ศตวรรษครึ่งหน้านะคะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราจะเจอ Wolverine ตอนอายุประมาณ8ขวบดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเดาได้ว่า Wolverine เนี่ยเกิดในประมาณ1837ถ้าบวกเลขผิดก็รบกวนขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งจริงในคลิปที่เราอ้างมาเขาบอกว่าเกิดในปี1832แต่คราวนี้เราไม่แน่ใจ คือเราไปอ่านใน IMDb มาเขาบอกว่าไอ้ Wolverine อ่ะมัน8ขวบตอนนี้
อืม
ก็เลยน่าจะเป็นอันนี้มากกว่าไหนๆก็ตามอ่ะอันนี้คือ X-Men Origin ซึ่งอันเนี้ยพอมันแบบวูล์ฟเวอรีนอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมตอน8 ขวบเนี่ย
อ่า
วูล์ฟเวอรีนเนี่ย พอคือพ่อวูล์ฟเวอรีนเข้าใจว่าพ่อบุญธรรมเป็นพ่อที่แท้จริงแล้วบังเอิญว่า
อืม
พ่อบุญธรรมกับพ่อที่แท้จริงอ่ะคือพ่อที่แท้จริงอ่ะมีสถานะต่ำต้อยกว่าพ
เอ่อ
อที่แท้จริงอ่ะไปฆ่าพ่อบุญธรรมเพราะนึกว่าเพราะแบบด้วยความโกรธมีเรื่องกันอย่างเงี้ยวูล์ฟเวอรีนก็เลยฆ่าพ่อที่แท้ของตัวเองคือตอนที่พ่อบุญธรรมตายอ่ะวูล์ฟเวอรีนซึ่งเป็น
อืม
mutant มันไปกระตุ้นความเป็น mutant ของวูล์ฟเวอรีนขึ้นมาวูล์ฟเวอรีนก็เลยค้นพบว่าตัวเองเฮ้ยจริงแล้วมีพลังพิเศษ
อืม อ่า
ซึ่งตอนนั้นสิ่งที่วูล์ฟเวอรีนมีอ่ะวูล์ฟเวอรีนมีไอนี่อยู่แล้วนะไอแบบอะไรโครงอาวุธในตัวเงี้ยแต่ตอนนั้นทำมาจากกระดูก
อ๋อ
มันไม่ใช่เหล็กมันเป็น bone claw มันไม่ใช่แบบ adamantium claw
อืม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 
คือหลังจากพ่อตายหลังจากที่วูล์ฟเวอรีนฆ่าพ่อจริงๆตัวเองปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยหนีไปกับน้องชาย ก็เป็นแม่เดียวกันคนละพ่ออย่างงี้แล้วหนีไปซึ่งในไทม์ไลน์อันนี้มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าวูล์ฟเวอรีนเนี่ยอยู่ผ่านสงครามมามากมายเลย
อืม
ตั้งแต่มันเลยประวัติศาสตร์อเมริกากันนะคะ1860สงครามกลางเมือง วูล์ฟเวอรีนไปรบมาใช่ไหม
อืม
แล้วก็มาแบบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็อยู่จนมาวันดีเดย์ก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
ไล่ยาวมาเลย
อ
ฟืดื
ม
ซึ่งอยู่มาถึงตรงนี้แล้วก็ไปสงครามเวียดนามตอนปี1970ในอเมริกาจะมีเวียดนาม War ใช่ไหมที่เขามารบกันกับเพื่อนบ้านเรา
อืมอืมใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นตอนที่ทำให้วูล์ฟเวอรีนได้เจอกับสไตรเกอร์ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือวูล์ฟเวอรีนกับน้องชายเขาเนี่ยจะถูกยิงแบบยิงประหารอย่างเงี้ยแต่ว่ายิงเราไม่ตายไงเพราะว่าวูล์ฟเวอรีนมีพลังในการที่จะแบบฟื้นฟูตัวเองได้สไตรเกอร์มาเห็นพอดีสไตรเกอร์ก็เลยวิลเลียมสไตรเกอร์ก็เลยชวนให้มาอยู่ในทีมด้วยกัน
อืม อืม
ก็ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาจะสร้างทีมที่ชื่อว่าทีม X ซึ่งแต่พอวูล์ฟเวอรีนมาเห็นไอ้วิธีการของทีม
อืม
X ที่มันแบบโหดร้ายป่าเถื่อนใช้คนเป็นผักปลาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบไม่เอาละฉันหนีไปดีกว่าแต่สุดท้ายอ่ะก็คือไปเป็นแบบ คำที่ฝรั่งเรียกว่า sexy lumberjack ก็คือไปเป็นเหมือนแบบคนตัดไม้อยู่ในป่าที่แคนาดา
อ่า
หนีไปอยู่งานสักพักแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาหาสไตรเกอร์ตอนประมาณปี 1979 ก็คือใช่ซึ่งพอมาเจอตอนสไตรเกอร์ตอนเนี้ยก็เป็นตอนที่วูล์ฟเวอรีนเนี่ยได้โดนผ่าตัดเอาไอโครงเหล็กกล้า
9 ปีถัดมา
adamantium
อืม
ลงไปในร่างกายแล้วก็กำเนิดวูล์ฟเวอรีนอย่างแท้จริงถ้าใครจำได้ซีนที่แบบหลุดขึ้นมาจากน้ำแล้วทำได้ไงฟึ้ง
อ่านั่นก็จะเป็นแบบฉากแรกที่เราได้เห็นวูล์ฟเวอรีนแบบว่าเป็นร่างเต็มเต็มตัว
แบบวูล์ฟเวอรีนจริงๆใช่แล้วก็หนีไปแต่ว่าวูล์ฟเวอรีนเนี่ยสุดท้ายก็โดนยิงด้วยไอเหล็กแบบเดียวกันก็คือ adamantium เนี่ยทำให้วูล์ฟเวอรีนเนี่ยความจำเสื่อม ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้วูล์ฟเวอรีนก็ความจำเสื่อมใช่ไหมแต่ว่าวูล์ฟเวอรีนความจำเสื่อมตั้งแต่ปี1979ยัน2000เลย
อืม อืม
อันนี้คือช่วงที่แบบความจำเสื่อมที่ไปเป็นเหมือนแบบคนตัดไม้สุดเซ็กซี่เล่ร่อนในอเมริกาหรือว่าเป็นแบบ
อืมอืม
cage fighter อยู่ในอเมริกา
อืม อืม
ภาคต่อมาก็คือ First Class
อ่า
ซึ่ง First Class เนี่ยสร้างในปี 2011 แต่ว่าใช่
2011 แต่ว่าในเรื่องไปเล่าถึงช่วงปี
แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันกลับไปเล่าถึงในแถบประมาณช่วงแถวนี้ก็คือมันเล่าตอนที่ชาลส์ซาเวียร์กับแมกนีโตเนี่ยยังเด็กๆเลยตอนนั้นคือทั้งคู่เนี่ยพยายามที่จะหาทีม X-Men เพื่อที่จะมาแบบมาร่วมทีมกัน
อืม
เพื่อจะสร้าง X-Men ขึ้นมาแล้วตอนนั้นชื่อชาลส์กับเอริกซึ่งชาลส์กับเอริกเนี่ยก็ไปเจอ
อืม
วูล์ฟเวอรีนอยู่ในบาร์คือตอนนั้นวูล์ฟเวอรีนมาเป็นแค่
อืม
cameo ในภาคนี้ก็ไปแบบนั่งกินบาร์อยู่แล้วพอเจอสองคนนี้มาเอ้ยไปเป็น
อืม
X-Men กันก็เลยบอกให้สองคนนี้ไปตายซะตามสไตล์
อืม
character ของวูล์ฟเวอรีน
ซึ่งจะต้องบอกว่าการที่แบบนางโผล่มาทุกๆภาคแบบนี้มันกลายเป็นลูกเล่นของหนังเรื่องนี้เหมือนกันที่แบบว่า
แป๊บนึง ใช่ มันเป็นกิมมิค
นางจะต้องแบบโผล่มาไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม
ใช่ เราจะแบบอยู่โดยไม่มีวูล์ฟเวอรีนไม่ได้ในหนังเรื่องนี้โผล่มาแถวช่วงนี้พอดี
ไม่ได้ อืม
ปุ๊บเสร็จปุ๊บอ่ะถัด First Class ไปเขาก็ทำ spin off Wolverine อีกอันนึงชื่อ The Wolverine กำกับโดยเจมส์แมงโก้ซึ่งพ่วงกับคนเดียวกับ
อืม
Logan ในภาคล่าสุดที่เราจะดูเนี่ยแหละ
อ่า
ซึ่ง The Wolverine เนี่ยมันเกิดในปี 2013
ก็คือถัดไป
เอ๊ะอันนี้ข้ามไป2013 ใช่ อันนี้คือ The Wolverine เพราะว่า X-Men First Class มันสร้างตอนนี้ก็จริงแต่ว่าตัวเรื่องมันอยู่แถวนู้น
อ๋อแต่ว่ามันเล่าเรื่องช่วง เออ
ซึ่ง The Wolverine เนี่ยพอเปิดฉากมาปุ๊บมันจะมี flashback ซึ่ง
อืม
Wolverine เนี่ยอยู่ในปี 1945 ตอนที่เขาทิ้งบอมที่นางาซากิในสงครามโลกครั้งที่2คือ Wolverine เนี่ยช่วยทหารญี่ปุ่นคนนึงไว้ทหารญี่ปุ่นคนนึงก็แบบเหวอว่าทำไมคนนี้โดนระเบิดปรมาณูแล้วไม่เป็นไรเลย
อืม เออแต่ไม่เป็นไรเลย
ใช่ไอ้ญี่ปุ่นคนนั้นเนี่ยทหารญี่ปุ่นคนนั้นเนี่ยก็เลยกลับมาในภาคนี้เพื่อที่จะมาตามหา
อ่า
Wolverine เพราะว่าอยากจะขอพลังพิเศษเนี้ยจาก
อ่า
Wolverine อยากจะว่าทำยังไงได้บ้างอยากให้ Wolverine ถ่ายทอดพลังพิเศษตัวนี้ให้กับตัวเองแล้วก็ตอนจบภาคนี้
อือฮึ
Wolverine ไอเหล็ก adamantium โดนตัดออกปึ๊บแล้วใน2ปีถัดมาเนี่ยในเครดิตหลังจบหนังในคลิปหลังจบหนังหลังเครดิตเนี้ยก็มัน
อืม
มีซีนที่ Wolverine ไปเจอกับ Professor X อีกรอบหนึ่งอันนั้นก็เกิดในปี 2015 พอเสร็จจาก
อืม
Wolverine The Wolverine ปุ๊บคราวนี้ก็มา สุดยอดภาคเจ้าปัญหาของเราก็คือ X-Men Days of Future Past
Day of Future Past ซึ่งเพิ่งเมื่อนานผ่านมานี้
อ๋อซึ่งเกิดใน 2014 Day of Future Past เนี่ยทำไมเราถึงเรียกมันว่าภาคเจ้าปัญหาคือเป็นภาคที่เจ๋งมากเลยนะจริงๆเพราะว่ามันรวมทุกคน
อืม
เขามาอยู่ด้วยกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ
เออ
คนใหม่คนเก่าเดี๋ยวให้เอ็มขึ้นรูปมันจะมี
อืม
คือไอ้ Wolverine เนี่ยมันจะชอบไปออกที่งานแบบ Comic Con ใช่ไหมซึ่งเป็นงานรวม
อ่าใช่
<laughs> ซึ่งเป็นงานรวมหนังรวมฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่อะไรพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งตอนนั้นนี่แบบทุกคนอยู่หมดตั้งแต่ เจมส์แม็กอวอยที่เล่นเป็นชาลส์ซาเวียตอนเด็กกับ แพทริกสจวตที่เล่นเป็นชาลส์ซาเวียตอนแก่อะไรเงี้ย
อ๋อ
คือไล่มาดารายาวมากเป็น10 20 คนอะไรเงี้ย
เออเออเออ
โรงโรกหรือแบบจีนเกรย์ที่เราไม่เจอมาแล้ว10 ปีก็กลับมาในภาคนี้
เออก็กลับมาในภาคนี้
ใช่ที่มันเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยก็เพราะว่า X-Men Days of Future Past เนี่ย
อืม
มันเล่าย้อนกลับไป ในปี 1973 คือเขาจะต้องส่งร่างเขาอยากจะส่งร่าง
อืม
Wolverine ส่งจิต Wolverine กลับไปในปี
อืม
1973 เพื่อที่จะ
อืม
ให้ไปหยุดมิสทีกไม่ให้มิสทีกเนี่ยฆ่าทรัส
อ่าอ่าฮะ
เพราะว่าถ้ามิสทีกฆ่าทรัสตอนนั้นเนี่ย mutant เนี่ยก็จะไม่เหลืออยู่ในโลกอีกเลยดังนั้นอีเนี่ยมันก็เลยย้อนกลับไปในปี
อืม
1973 ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยก่อให้เกิดสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า parallel universe ขึ้นมาหรือว่าโลกคู่ขนานนั่นเอง
อ่า อันนี้ความงงก็จะเริ่มบังเกิดขึ้นตอนช่วงนี้
พอมันก็เริ่มมันเกิดขึ้นถูกต้องซึ่งหมายความว่าพอมันเป็นอย่างนี้หมายความว่าไงหมายความว่าอีทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะโดน
อืม
cancel ออกหมดแต่ใดๆก็ตามคือบางอย่างมันอาจจะเกิดได้ไง
อ่าอ่าอ่า
หมายความว่ามันก็อาจจะยังแบบเพิ่งมาเจอ
อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ยังเกิด
แต่ใดๆก็จะมีเหตุผลบางที่ทำให้มันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าก่อนหน้า
ได้อยู่ อืมอืม
1973 เนี่ยก็ยังอยู่
อ่ายังเหมือนเดิม
ตามนั้นเพราะยังไม่มีอะไรมา cancel มัน
อืม
ใช่ ภาคต่อมามันคือ X-Men Apocalypse ใช่ไหมซึ่ง Apocalypse สร้างในปี
อืม
2016 แต่ว่ามันเล่าเรื่องในปี 1983 ถัดมาให้ 10 ปี ซึ่ง X-Men Apocalypse เนี่ยก็เป็นภาคที่แบบจริงๆในบรรดา X-Men ทั้งหมดนี่คือภาคที่เราชอบน้อยที่สุด
จริงเหรอแต่เอ็มชอบมากสุดเลยนะ
จริงเหรอเรา
มันแบบอุดมไปด้วยความแฟนตาซีแบบว่า100%อะแล้วมันชอบ
คือเรารู้สึกเราไม่ชอบคนนี้แหละด้วยความที่ทำไม
มันแฟนตาซีมากเกินเลยใช่ไหม
แฟนตาซีมากไม่เท่ากับว่าทำไมถึงมีอีตัว Apocalypse ซึ่งเหนืออยู่เหนือทุกตัวได้ปกติ
อ่า
X-Men มันสนุกเพราะทุกตัวมันมีเงื่อนไขไง
อ่าเข้าใจละเข้าใจละ
ทุกตัวมันไม่ได้แข็งแกร่งสุดอะไรเงี้ยแต่อยู่ๆแม่งโผล่แบบ
อ่าอ่าอ่า
X-Men เหนือ X-Men ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งกลับมาสู่
เออเออ
X-Men Apocalypse ใน X-Men Apocalypse เนี่ย Wolverine ก็เป็นแค่ cameo เหมือนกันก็คือมันจะมีซีนที่จีนเกรย์เนี่ยมาช่วยปลดปล่อย
อืม
จีนเกรย์กับไซคลอปที่เป็นตอนเด็กเนี่ยเล่นโดยโซฟีเทอร์เนอร์มาช่วยปลดปล่อยวูล์ฟเวอรีนให้หนีออกมาจากไอ้ที่ฐานทัพทหารอัลคาไลเลกจากวิลเลียมสไตรเกอร์ได้
อืม อ่า อืม
แต่ว่าข้างในก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะตอนปี19ใน X-Men Day of Past Future มันจะมีซีนที่วูล์ฟเวอรีน ถูกมัดแล้วก็แบบถูกโยนลงทะเล
อืม
แล้วโดน แล้วมันก็ไปฉายว่าแบบวิลเลียมสไตรเกอร์เป็นคนเอาเรือมาแล้วจะแบบกู้ตัววูล์ฟเวอรีนขึ้นมาแต่วิล
อืม
เลียมสไตรเกอร์นั้นนะมันเป็นตัวปลอมมันมิสทีคว่าตาเป็นสีเหลือง
อืม
คราวนี้ก็ไม่รู้ว่าอีก10 ปีระหว่างเงี้ยสุดท้ายแล้ววูล์ฟเวอรีนมา จบที่
ที่อัคราเล็กนี่ได้ยังไง
มาจบที่อัลคาไลเลกอีกรอบกับวิลเลียมสไตรเกอร์ตัวจริงได้ยังไง
อ่า
แล้วก็ อีกอันนึงก็คือไอ้1979มันหนีออกไปได้แล้วรอบนึง
อืม
แล้วมันอีท่าไหนมันถึงกลับมา
กลับมาอยู่ในคงอีกแล้ว
อยู่ตรงนี้ได้อ๋อแต่ว่าอ๋อไม่มันเป็นโลกแบบคู่ขนานไปแล้วไง79ไม่เคยเกิดขึ้นข้ามไป
อ๋อโอเค
ถ้าจะนับแบบนั้นก็นับได้
เออ
โอเคซึ่งนำมาสู่หนังเรื่องล่าสุดของเราซึ่งคือ Logan นั่นเองเย้
อืมถึงสักทีในที่สุด
ถึงสักที
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ไป ตัด
Day of Future Past เนี่ยพอมันกลับไปแก้ไขได้หมดแล้วใช่ไหม
อืม
มันมาถึงจน Day of Future Past มันสร้างปี 2014 ก็จริงแต่มันเล่าในปี 2023 ซึ่งในปี 2023 เนี่ย พอมันแบบกลับมาช่วยกู้โลกทุกอย่างได้ มันก็กลับไปที่โรงเรียนของ Professor X อีกรอบนึง แล้วทุกคนก็
อืม
happy กลับไปเจอจีนเกรย์กลับไปเจอ
อ่า อันนั้นคือจะเป็นตอนจบของ Day of Future Past นะฮะ
ใช่ ก็คือทุกคนกลับไป happy อีกรอบนึงไปเจอจีนเกรย์ไม่มีใครตายเลย
เออ เออ
สรุปแล้วทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข
อืมเมื่อแก้ไขอดีตได้
ใช่ แต่ผ่านไปเพียงเท่าไหร่6 ปีเท่านั้น
คือ ก็คือกลับมาสู่
ก็คือมาสู่ Logan
Logan
2029เลยกลับมาสู่ Logan ซึ่งเกิดอะไรขึ้น Logan เนี่ยมันเป็นโลกแบบโลก dystopian อะโลกแบบ
อืม
โลกที่ความยิ่งใหญ่ของ mutant โดนทำให้สลายไปแล้วเรียบร้อย
อ่า
ก็คือกลับมาสู่โลกที่แบบ mutant ไม่มีความจำเป็นต่อโลกอีกต่อไป แล้ว mutant โดน คือถ้าเกิดใครดูภาคแรกคือ mutant จะมีอำนาจเหนือมนุษย์เยอะมาก
อืมอืมอืม
แต่อันเนี้ยไม่ใช่แล้วว่า mutant ต้องหลบซ่อน
มีอำนาจทั้งทางการเมืองสามารถเข้าไปต่อสู้ทางการเมืองได้ต่างๆทุกสิ่ง
ใช่ ใช่ แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้ว คือใน Logan เนี่ยมันเซตด้วยแบบ
อ่า
setting ที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
อ่า
ก็คือ mutant ไม่มีความจำเป็นแล้ว mutant ต้องหลบซ่อน mutant ต้องไปหาที่อยู่ใหม่
อืม
เป็นของตัวเองนี่
อ่า
ซึ่งในปี 2029 เนี่ยเขาเคลมเลยตั้งแต่หนังตอนเริ่มหนังเริ่มฉายเนี่ยว่าแบบ mutant ทุกคนตายหมดแล้ว แล้วก็ไม่มี mutant เนี่ยกำเนิดมา 20 ปีแล้ว ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันก็คือ
อืม
ประมาณตั้งแต่ปี 2009แถวนี้
อืม
ซึ่งเกิดใน คือในคลิปใหม่ที่ดูอ่ะมันควรจะเกิดตามไทม์ไลน์นี้ใช่ไหมไทม์ไลน์ที่ 2 เพราะว่า Day of Future Past มันสร้างก่อนแล้วมันก็
ใช่
cancel อีกพวกนี้ไป แล้วทำให้มันเป็นไทม์ไลน์ใหม่
อืม
แต่ว่าถ้าไม่อ่านที่แบบผู้กำกับเขาเขียนอะผู้กำกับเขาคิดว่าเนี่ยมันเป็น reboot หมายถึงว่าคือไม่ได้เล่าเป็นภาคต่อแต่เล่าเรื่องใหม่เลย
อืม อ
ซึ่งเราว่าก็ make sense เพราะว่าอะไร
ืม
เพราะว่าในปี 2019 มันห่างจากปี3แค่แบบ6 ปีอะ
เออ
แล้วใน 6 ปีนั้น mutant มันจะแบบซึ่งยัง happy มีความสุขกันอยู่มัน่จะมาล่มสลายขนาดนี้มันจะมันได้ยังไงหนึ่ง
ใช ได้ยังไง ดูมันไม่ make sense เนอะ
เออหนึ่งได้ยังไงคือมันไม่
ดังนั้นเป็นการเริ่มใหม่ยังจะดู
make sense บริการเริ่มใหม่จะฟังดูเข้าท่ากว่า
ฟังเข้าท่าสักกว่า
แต่ว่าในคลิปที่เราไปเอาต้นแบบเขามาเขาก็อธิบายตรงนี้ว่า เนี่ยก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิด mutant ไม่เกิดมา 20 ปีแล้วใช่ไหมก็คือ mutant เกิดคนสุดท้ายปี
อืม
2009 แล้ว mutant มันใช้เวลาประมาณจนช่วงวัยรุ่น
อืม
13ถึง14 มันถึงจะรู้ตัวมันมีพลังพิเศษ ซึ่งก็จะเป็นช่วงประมาณนี้พอดีที่มันแบบหลังจาก
อืม
happy ไปได้สักพักนึงก็อาจจะแบบอ้าวไม่มี mutant เกิดใหม่นี่หว่า
อ่า
แต่ประเด็นคืออี mutant เก่ามันจะตายไปได้ยังไงหมายถึงว่า
เออ
มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะบางตัวก็ช่างมีชีวิตแบบไม่มีเขาเรียกอะไรมีพลังที่วิเศษเหลือเกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันตัวก็ช่างมี ใช่ หมดนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆคร่าวแล้ว
คร่าวๆคร่าวๆนะ
คร่าวๆเท่านั้นนะคะ
ของทั้งหมด
ของชีวิตวูล์ฟเวอรีนหรือว่า Logan แล้วก็สิ่งจริงมันมีแบบความเป็นไปได้มากมายเลย
อ่า
ถ้าเกิดว่าคุณไปดูคลิปอื่นเขาก็จะมี
อืม
possibility มีความเป็นไปได้อื่นๆ
อื่นๆด้วยเหมือนกัน
ในจักรวาลของ X-Men อันซับซ้อนอันนี้
อืมอืมอืม
เนาะซึ่งเรา base จากหนังอย่างเดียวเท่านั้นเราไม่ได้อ่านการ์ตูนเออเพราะเราไม่ได้อ่านการ์ตูนเรา
ไม่ได้เบสกันในการ์ตูนใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าบางคนเขาติดตามเรื่องของการ์ตูนด้วยก็จะมีทฤษฎีอื่นๆอีกที่มารองรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้
base หนังอย่างเดียว ใช่ ทีนี้ก็ประมาณนี้ใช่แล้วค่ะ
นะทุกคนก็น่าจะเข้าใจเรื่องของตัวไทม์ไลน์ของ Logan คร่าวๆเพราะว่า Logan เนี่ยจะเป็นตัว ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวเดินเรื่องหลักของ X-Men เกือบทุกภาคเลยก็ว่าได้ก็อีกคลิปหนึ่งถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้ดูแล้วก็ไม่อยากฟัง
ใช่
spoil
ก็
เนื้อเรื่องก็
ไปดูก่อน
สามารถไปดูก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาดูเราก็ได้นะครับผมแล้วว่าจะข้ามไปเลยก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่
จะได้ไม่ต้องแบบว่าเดี๋ยวจะโดน spoil มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมแล้วก็สมมติว่าอยากรู้อันไหนเพิ่มเติมอีกก็ลองถามเข้ามาถ้าไหนตอบได้ก็จะพยายามตอบให้นะ
อืม เนาะเดี๋ยวเราทิ้งให้ดูตารางแป๊บนึงเดี๋ยวเอาหัวเอ็มหลบแล้วก็
ใช่ใช่แล้วก็ เออใช่ปึ๊บแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะอาจจะลงลิงก์ที่พี่ผิงไปดูเป็นอันมาให้ดีเดียวนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะลงให้เพราะว่าเราต้องให้เครดิตเขา
ใช่แล้วก็
สิ่งนี้ไม่ใช่ผลงานเรา
ใช่ถ้าสมมติใครถนัดที่จะแบบเอ้ยฟังภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ลองไปฟังตรงนั้นเพิ่มก็ได้เพราะว่ามันจะมี
หนูละเอียดมากใช่
ข้อมูลที่ละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ